ฝ่ายปกครองเมืองแกลงจังหวัดระยองบุกรวบยกแก๊งยาเสพติดสามารถยึดของกลางได้จำนวนมากทั้งยาบ้าและยาไอซ์ครับ นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหา ห้า คนครับในข้อหามีและเสพยาเสพติด โดยผู้ต้องหาประกอบด้วยนางสาววิลาสินีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี นายฉัตรชัยอายุ สามสิบสี่ ปี นางสาวรัตยาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี นายธนิตอายุ สามสิบ ปี และนายชัชวาลอายุ สี่สิบ ปี โดยเจ้าหน้าที่ได้ของกลางเป็นยาไอซ์ แปดร้อยห้าสิบจุดห้าแปด กรัม และยาบ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เม็ด เหตุเกิดในอู่ซ่อมรถยนต์ที่หมู่ สาม ตำบลกองดิน อำเภอแกลงจังหวัดระยอง หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน อยู่ในอู่ซ่อมรถ โดยนายถึกเจ้าของอู่วิ่งหลบหนีไปได้ ผู้ต้องหาทั้งหมดยอมรับว่ายาเสพติดเป็นของตน และซื้อจากนายเอ บ้านเนินสุข เพื่อนำมาจำหน่ายและเสพกันภายในอู่ เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบมาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็มีการจับกุมในพื้นที่นี้มาแล้ว และเตรียมประสานทางตำรวจสภ.ปากน้ำประแส เพื่อดำเนินการจับกุมนายถึก ซึ่งเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ต่อไป เบื้องต้นทางตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้ง ห้า คน ในข้อหาเสพและครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้าและยาไอซ์ โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ